สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ N36 Engineering นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของบ้านหลังแรกนะครับเป็น EP ที่1นะครับผมว่าการหาบ้านหลังแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราจะไปเน้นกันที่เนื้อหาของบ้านที่ติดกรมบังคับคดีนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าบ้านแต่ละแบบเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับผมและเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยจะพูดกันถึงเรื่องของบ้านใหม่มือหนึ่งนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการจัดสรรหรือไม่จัดสรรก็ได้นะครับผมอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นบ้านมือ2นะครับบ้านมือ2อาจจะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการบ้านจัดสรรหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในโครงการบ้านจัดสรรครับอย่างที่3นะครับก็จะเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับซึ่งบ้านสั่งสร้างเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาที่ดินนะครับลงเสาเข็มหาผู้รับเหมาตั้งแต่ตอนแรกเลยและอย่างถัดมานะครับจะเป็นบ้านมือสองนะครับที่ติดกรมบังคับคดีซึ่งบ้านชนิดนี้เนี่ยมักนิยมที่จะหาซื้อกันนะครับเพื่อจะนำมารีโนเวทแล้วก็ขายหรือว่าจะนำมารีโนเวทปรับปรุงใหม่เพื่อที่จะนำมาเป็นที่อยู่อาศัยครับบ้านที่ติดกรมบังคับคดีเนี่ยจะเป็นบ้านที่ถูกยึดมาจากเจ้าหนี้นะครับผมหรือว่าถูกธนาคารยึดนะครับซึ่งศาลเนี่ยมีคำสั่งนะครับสั่งฟ้องยึดทรัพย์สินตรงนั้นมานะครับเพื่อจะนำมาใช้ให้กับเจ้าหนี้นะครับผมซึ่งการที่จะได้ทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์ติดกรมบังคับคดีเนี่ยจะต้องไปประมูลที่กรมบังคับคดีครับส่วนข้อดีนะครับคือราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วๆไปนะครับมีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายทั้งเป็นที่ดินเฉยๆเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมนะครับข้อดีอย่างถัดมาเนี่ยคือถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนเนื่องจากจัดประมูลผ่านหน่วยงานของรัฐครับมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับผมก็คือผู้ที่จะประมูลเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเข้าไปเห็นสภาพภายในได้นะครับเราต้องลุ้นเอาว่าเราจะนำมาปรับปรุงอะไรบ้างนะครับแล้วก็ปัญหาของผู้อยู่อาศัยเดิมเนี่ยก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับผมอาจจะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับเช่นค่าส่วนกลางที่ค้างชำระไว้เนิ่นนานนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยของภาษีที่ไม่ได้ชำระครับอีกอันนึงก็คือสามารถกู้ได้ค่อนข้างยากกว่าปกติยากกว่าซื้อบ้านใหม่ในโครงการนะครับจำเป็นที่ผู้ซื้อหรือผู้ประมูลเนี่ยจะต้องมีเงินสดนะครับสำหรับขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนแรกไปค้นหาข้อมูลนะครับทางเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเว็บไซต์กันเลยครับเราก็ search กรมบังคับคดี ต่อไปก็เราเข้าไปที่ค้นหาทรัพย์ประกาศขายทอดตลาดนะครับ พอเราเลือกค้นหาจากแผนที่นะครับเราจะเข้ามาที่หน้านี้ทันที ซึ่งหน้านี้นะครับเราก็จะเข้าไปที่ค้นหาทรัพย์สินที่ส่วนกลางนะครับ บริเวณตรงนี้ครับ ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างเป็นแพ่งกรุงเทพมหานคร2นะครับ ซึ่งเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีอำเภอนะครับ เป็นเขตต่างๆ มีประเภทของทรัพย์นะครับ ทางด้านขวานะครับ เราก็จะมีช่องค้นหารายการทรัพย์สินอยู่ครับคราวนี้เราก็จะไปเลือกที่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับสำหรับใครที่ต้องการหาบ้านนะครับคราวนี้เรามาเลือกที่เขตยกตัวอย่างเป็นเขตจตุจักรแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกสาขาก็คือเป็นแพ่งมหานคร2ก็ได้ครับ จากนั้นพิมพ์รหัส เพื่อยืนยัน ว่าเราไม่ใช่บอทนะครับ พอค้นหาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างเป็นเขตพระโขนงนะครับ แพ่งมหานคร2ซึ่งเราก็จะเจอประเภทสินทรัพย์ แล้วก็ขนาดที่ดินต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมลองเลือกรายการหนึ่งแล้วกัน พอเข้ามาเนี่ยก็จะมีบอกเลขที่โฉนดที่ดินนะครับ แขวงอะไร เขตอะไรนะครับ เนื้อที่ 67.3 ตารางวานะครับ มีชื่อของผู้ถือกรรมสิทธิ์เดิมอยู่นะครับ คดีหมายเลขอะไรนะครับ ต่อมาก็มาดูกันเรื่องของเงื่อนไขผู้เข้าสู้ราคานะครับ ต้องวางหลักประกันเนี่ยเป็นจำนวน 10 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งตอนนี้จะมีนัดที่ 1 นัดที่ 2 นัดที่ 3 นะครับ นัดที่1เนี่ยมีการประมูลไปวันที่ 24 เดือน 9 นะครับ งดขาย ไม่มีผู้สู้ราคานะครับ อันนี้ก็จะมีรูปทรัพย์สินที่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหน จะมีแผนที่เบื้องต้นนะครับ อันนี้อยู่ใจกลางเมืองเลย เมื่อเราหาข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะต้องไปสำรวจพื้นที่บ้านจริงๆนะครับผมที่หน้างาน อย่างถัดมาเมื่อเราไปเข้าประมูลแล้วเนี่ยก็จะต้องวางเงินมัดจำที่กรมบังคับคดีนะครับ ซึ่งทรัพย์สินแต่ละประเภทเนี่ยก็จะวางเงินมัดจำแตกต่างกันนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปใช้ในวันประมูลจริงๆก็คือ 1นะครับบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ2นะครับสำเนาบัตรประชาชนพร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ แล้วก็ยื่นเจตจำนงนะครับว่าเราต้องการมาดูทรัพย์สินเลขที่อะไรนะครับผม แล้วก็ไปที่หน้างานเพื่อจะติดต่อเจ้าหน้าที่วางเงิน แล้วก็รับป้ายประมูลเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีประสบการณ์ในการที่ไปประมูลที่กรมบังคับคดีในรูปแบบไหนมาบ้างนะครับ หรือว่าไปเจอประสบการณ์ยังไงเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันข้างใต้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามพวกเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ